ออสซงละสายที่ตัวตะพูอะไรกว่าดิสาอายุละพยณออย่ามาแกหลอพี่น้องที่ตัวตะพูไว้สเดงบ้าเส้นตาลีอภาไถดูเส้นไถไว้ดาภูมุนยละชินในไหนสเดงสิรอซันเน่แก่ท้องตาน้องลิสร้างของโคละไกเนาะแก่ท้องตาบดีละเจบอภูมุนอยละชินในไหนสิรอซันเน่อภาเนาะยอฝันชิเปเลสีอยนัยอมุนยอฝันชิเปเลเนาะเว่แก่ท้องตาบดีละจิงเนาะออฉะยอเด้พุ่นยอสร้างยะบุเนอภูมุนออังกูงกูอังกูงบิช่องเนาะอภาออเนาะ ดูดดเว้น่ะดูเวก,กูพ่อนนิล่ะดูเสียเวดูเสียหงกอเทียเจอเขาคุยกกูพ่อเสดอเวลาเโลยเกศิตาล,ะละา,นะาพ่อเนาะไอ้วงคู่ใบพ้องคู่เดียบิลามเบน่ะปะไรนเสียบุตรเลยจะบูเอาไวเนาะอ,อสูรลกายาบุนจาผู้สาเนาอสูรลกานาวิงเก กไตเสังพยารวเลลู่อสูเนอสูนองใจเลยนะมาชนนั่นแหละวุลบยักตัวเนาะอสูนาะซีาเนอสูดีแต่วินาลิปลยเซียนนแต่เปอร์เนาะเปเลยแกซียาบุเนี่ยมือเล่มวอปร์เแกซีนาะเลลู่ยีเกีตาลลับนาะดาวิตาสาเซียนี่ชาวองจาบนนั่นแหละบามาซี้สามมือเนาะลวกด้าพุสามุอยู่องคุเชกลกลมายาบุเนี่ยองคุไปช่องสารล้ทงลอสพนยหลบกด้เนี่ย อันนั้นเานยก็พยยติดตัวตะผู้วเจยมื่ิบาสุน้อยยัเกลอบยาดเราเนียสกอบากวาดสไย